ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราจะมาตามแนวทางของเลขปู่คมนะครับ เอฟ ซี ครับเลขปู่คมเลขเชือกนะฮะครับหลังจากที่เราทำพิธีกันไปแล้วนะครับงวดที่แล้วครั้งครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนะฮะได้เก้าเก้าศูนย์ได้หกเก้าได้เก้าเก้าหกหกแล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับครับวันนี้เราจะมาย้ำตัวเลขของอาจารย์กันนะครับว่าจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวฟังชัดๆจากปากอาจารย์เลยดีกว่านะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางของอาจารย์คมเชือกผูกคอนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับครับกราบนมัสการอาจารย์นิคมนะครับผมเป็นเป็นไงครับกลับมาจากตลาดแล้วเหรอครับอาจารย์
อดใจรอ
ไปซื้อหมากเหรอครับอาจารย์ครับ
อืมมาขึ้นมา
โอ้ไปซื้อหมากโอ้อาจารย์ฉันหมากนะครับ
มันก็ว่าทำสามสามหางสี่หางไม่ใช่คือว่าทำสามครั้งหมายถึงว่าทำสามทีคือว่ามันจะเป็นกันตัวเดิมไหมนะ
โอ้ว่าทำสามครั้ง
ทำมันทำถ้ามันถ้ามันถ้ามันเหมือนกันทุกโอเคใช่
ครับเสียงเสียงไม่ค่อยได้ยินเลยครับอาจารย์ครับ
ได้ยินไหมเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์ขอดังๆหน่อยครับผม
อ่าได้ยินไหมเนี่ย
ครับได้ยินแล้วครับได้ยินแล้วครับ
มันก็มาทำสามครั้งอ่าทำสามครั้งสามตัวไม่ใช่คือทำสามครั้งขึ้นมาถึงว่าทำมันจะเหมือนกันไหมนะ
ครับ
นี่คือกันบ่เยกเหมือนกันบ่นะ
โอ้
แต่ว่าทำมาแล้วมันก็เหมือนมันเป็นเลขหกเลขหกหมดเลย
ครับ
เลขหกสามสองมันก็เลขหกสามสามมันก็เลขหกเอ๊ะมันจะว่าศูนย์เก้าหกตัวเดิมหรือเปล่าวะหกหกเดิมมั้งเลยว่ากลับไปที่วันตายมันมาบางตัวเดียวมันเหมือนเลขอ่ามันเหมือนที่ว่าเหมือนเลขเลขเลขอะไรเลขเจ็ดเลขเจ็ดเป็นคนไม่เลขสอง
อืม ครับ
ที่มันบังก็เลยตีไปแล้วว่าศูนย์เก้าเจ็ด
ก็
สามตัวท้าย
ก็คือฟันธงเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
พันตรงว่าศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หางท้ายเนี่ยคือศูนย์เก้าเจ็ด
แล้วไอ้ที่
ล่าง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 หกสอง
ล่างหกสองเอาแล้วแล้วที่เราทำกันรอบก่อนที่ได้เก้าเก้าศูนย์นี่ยังเอาอยู่ไหมครับ
เอาเอาเอา
เก้าศูนย์หกหก
ก็สามตัว อ่า
ใช่ไหมครับเก้าศูนย์หกหกหกเก้า
ใช่ใช่ใช่เพราะมันมีตัวมันมีเลขหกสองตัวนะก็คือทำให้แยกเอาเลย
แล้วศูนย์ศูนย์ยังเอาอยู่ไหมครับอาจารย์ครับ
ที่ว่าศูนย์ศูนย์หมายถึงว่าไม่แน่นะสมมติว่าคือว่าถ้าเลขมันอั้นหมดนะมันอาจจะศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็ได้แบบนี้
โอ้
เขาไม่ใช่ซื้อเรื่องนะเขาว่าเผื่อพอเรียกวิ่งออกปุ๊บอั้นหมดเลย
ครับ ก็คือ
เรียกอาจารย์คมบอกอั้นหมดเลย
ถ้าเลขอาจารย์คมนี้อั้นเลย
ว่า อั้นปุ๊บมึงอั้นไปมึงซื้อมันซื้อสูงอ่ะ
อ๋อถ้าถ้าเกิดมันอั้นให้ซื้อศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่
โอ้ก็มีที่ที่มาของศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
มันอั้นหมดเลยเรียกกันเรียกไปนะ
ครับ
นี่อั้นหมดแล้วเนี่ยแถวเจ็ดนี่อั้นหมดแล้ว
โอ้
ไม่ซื้อเลยครับว่า
ครับ
เขากลัวเรียกเครียด
อ๋อกลัวเลขเชือก ทีนี้ทีนี้ เอฟ ซี รอครับ อาจารย์ครับ หลังจากที่สามรอบที่อาจารย์ทำมาเนาะ ครับสามรอบก็คือว่าฟันธงเนี่ย เม็ดเดียวเนี่ยตัวไหนครับอาจารย์ครับ
ศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์
ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดคือฟันธงเหรอครับ
อ่า
สองตัว
ล่างหก หกสอง
ฮะ ล่างหกสอง ศูนย์เก้าเจ็ด ล่างหกสองใช่ไหมครับผมที่ฟันธงครับ
อ่าใช่หกกับเก้าตัวเดียวกันเด้อ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
มันคนโทรมาเนี่ยเขาซื้อไปเรียกตามกันหลายเขาไปซื้อนี่เรียกเรียกหกของหัวลงเขาเรียกซื้อแต่เก้าศูนย์สามนะมันออกหก
โอ้
ก็เลยบอกให้รู้จัก
เก้าสองก็เป็นหกสองอย่างนี้เหรอครับอาจารย์
แม่นแม่น
สาม
มันเรียกเทียนมันเรียกเทียนนั่นไม่ใช่เรียกแบบยูทูบเนาะเรียกเทียนแบบนี้แหละ
ครับ สามตัวก็คือศูนย์ศูนย์อะไรนะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ดอาจจะเป็นศูนย์หกเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหมครับกลับหัวแบบนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
โอ้เอา
ทีนี้ มันก็โทรไปบอกทางนู้นเขาเป็นญาติพี่น้องทางเมียเขาของโยมพรของเชือกเขาก็ว่า แต่ฟันเห็นปลาวันไหนเราจะถูกหวยที่สองงวดที่ผ่านมาเนี่ยฟันเห็นปลา
ครับ
ทีนี้เขาซองมาให้ในสองข้อป่าเดียวกันเพื่อซองออกตัวแดงครึ่งครึ่งนี่เพื่อนนะ
ซองอะไรอาจารย์
ซองข้อป่า
ซองผ้าป่า
เวลาเหมือนเหมือนยายสังนี่แหละเหมือนยายที่คนตายนี่แหละเอามาให้พี่น้องแกนั่นแหละ
ฝันใช่ไหมครับนี่
ใช่ใช่เปิดว่า เหมือนกันเลยเลข
ตัวไหนครับ
เก้าเจ็ดศูนย์เก้าเจ็ด
โอ้
แดงครึ่งครึ่งนี่เพื่อนนะ
ก็คือว่าเจ้าของที่เอาเชือกมาให้ปู่เนี่ย
อืม
ฝันว่ามีคนเนี่ยเอาซองมาให้
ใช่ ใช่เพราะว่าพี่น้องแกเป็นคนที่ยากจน
ครับ
คนที่ยากจนน่ะ
ครับ
จะเป็นหน้าที่เป็นที่เลี้ยงขาย
ครับ
เกิดน้ำจ้างเขาทีนี้เขาเกิดไปเจอเขาเขาฝันเห็นป่าเลยนั่งเงินน่ะ
โอ้ถ้าเกิด
ฝันเห็นเห็นปลาแล้วว่าเขาเอาฟองมาให้
ครับ
ทางมาให้แล้วก็มันทีนี้ก็เปิดซองออกสีแดงเลยนั้น
ศูนย์เก้าเจ็ด
อ่า
มันก็ตรงกับเลขเชือกที่อาจารย์ทำศูนย์เก้าเจ็ดเหมือนกัน
อืมตรง
โอ้แต่ว่าก็ต้องกลับหัวเอาใช่ไหมครับเหมือนเก้าศูนย์สามนั่นแหละเนาะ
อ่า
โอ้ก็คือสรุปสรุปแล้วนะครับอาจารย์เนาะวันนี้เนาะ
เอา เอาแกเอาแกเอาแกได้สองงวดแล้วนะแกถูกมานะสามงวดแล้วนะ
ครับผม สองงวดแล้ว
สามงวดน้องแกได้สามงวดแล้วนะ
สามงวดแล้วเนาะ ครับ อืมสรุปสรุปท้ายคลิปครับอาจารย์ครับสรุปท้ายคลิปคือให้ เอฟ ซี ได้ยินกันทั่วประเทศเลยเนาะตัวตัวไหนครับผมสรุปขอสรุปอีกสักรอบนะครับอาจารย์ครับ
ตัวเดิมก็ตัวเดิมลงนั่นแหละ
ศูนย์เก้าเจ็ด
มาตัวเดิมก็ตัวเดิมตัวเดิมก็เอาไว้นั่นแหละตัวเดิมเราไม่เดิม
อ๋อไอ้เก้าเก้าศูนย์นี่ก็ยังเอาไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืมที่เพิ่มมาใหม่ก็คือศูนย์เก้าเจ็ด แล้วก็แล้วก็อะไรนะครับเก้าสอง
เออเก้าสองหกหกหกสอง
หกสองขออภัยครับผม ศูนย์เก้าเจ็ดกับหกสองนะครับ เอฟ ซี ครับ
อืมอืม
อันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่ไม่ทำอย่างนั้นหมดแล้วมันทำแล้ว
ไม่ไม่ไม่มีเพิ่มแล้วนะครับผม
มันไม่เพิ่มไม่เพิ่มแล้วไม่เอาแล้ว
ครับไม่มีเพิ่มนะนี่คือตัวฟันธงใช่ไหมครับ
เพิ่มแล้วมันเยอะ เพิ่มเยอะ
ครับอันนี้คือชุดฟันธงนะครับผม
ใครถูกก็มาเลยมาสามเข่ง
หมาก <laughs> คืออาจารย์ชอบเคี้ยวหมากนะครับเนาะ ครับเอาฟันธงให้นะครับผมศูนย์เก้าเจ็ด กับหกสองนะครับล่างหกสองนะครับกลับหัวด้วยใช่ไหมครับ
ศูนย์ เก้าเจ็ดแค่เน้นศูนย์เก้าเจ็ดสามตัวตรง
ครับ
สามตัวตรงเลย
สามตัวตรงเลยนะครับเนาะ เอายังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิคมนะครับผมสำหรับแนวทางเลขเชือกนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับผมครับขอบคุณอาจารย์ครับ
อ่าครับ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่คมนะครับ เอฟ ซี ครับ ตัวเลขก็คือศูนย์เก้าเจ็ดกับหกสองนะครับหลังจาก เราได้ ติดตามเลขเชือกมาหลายหลายงวดแล้วก็เข้าเป็นประจำเลยนะครับ ชุดแรกที่เราถ่ายทำกันไปก็คือได้เก้าเก้าศูนย์นะครับหกเก้านะครับ หกศูนย์กับเก้าศูนย์นะครับผมส่วนวันนี้ได้ตัวล่าสุดมาก็คือศูนย์เก้าเจ็ดกับหกสองนะครับ ส่วนชุดหนีอั้นก็มีศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งนะครับถ้าเกิดซื้อไม่ได้อาจารย์ว่าอย่างนี้นะครับเนาะ ครับยังไงชุดฟันธงมีมาแล้วนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดกับหกสองนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันครับ ครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขนะครับผมของปู่คมนะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดกับหกสองนะครับ ชุดฟันธงนะครับชุดโค้งสุดท้ายนะครับ ลองคือศูนย์หกเจ็ดกับเก้าสองนะครับกับหัว ส่วนถ้าอั้นปู่บอกว่าให้ซื้อศูนย์ศูนย์กับศูนย์หนึ่งนะครับเนาะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอันนี้คือชุดล่าสุดโค้งสุดท้ายนะครับสำหรับเลขเชือกนะครับผมก็ยังมีศูนย์เก้าอยู่นะครับหลังจากที่เราทำชุดแรกก็คือเก้าเก้าศูนย์นะครับผม เอายังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ